ชวสกุณชาดก ณ ป่าหิมพานต์นานมาแล้ว มีราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังกินอาหารอย่างเพลิดเพลิน บังเอิญมีกระดูกชิ้นหนึ่งติดคอของมัน ทำอย่างไรก็ไม่หลุดออกมา เกิดอาการคอบวมและกินอาหารไม่ได้ทุกข์ทรมานมาก นกหัวขวานตัวหนึ่งเห็นเข้าก็เกิดความสงสาร แม้ไม่กล้าที่จะเข้าไปในปากของราชสีห์เพราะกลัวจะโดนขย้ำเป็นอาหาร แต่ก็อาสาเอากระดูกออกจากคอให้ราชสีห์ ราชสีห์ได้ยินดังนั้นก็ดีใจ ขอร้องให้ช่วย พร้อมทั้งให้สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไม่ทำอันตรายเด็ดขาด นกหัวขวานจึงบอกให้ราชสีห์นอนตะแคงลง แต่ก็ยังไม่วางใจ จึงบินไปคาบไม้ท่อนหนึ่งมาค้ำปากราชสีห์ไว้ มิให้ราชสีห์หุบปากลงได้ แล้วเข้าไปในปากของมัน ใช้จะงอยค่อยๆจิกปลายกระดูกให้เคลื่อนหลุดออกจากลำคอ จากนั้นจึงเคาะไม้ที่ค้ำปากราชสีห์ให้กระเด็นออกไป แล้วรีบบินไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ราชสีห์หายเจ็บแล้วก็ลุกขึ้นไปโดยไม่แยแสนกหัวขวานเลย อยู่มาวันหนึ่ง ราชสีห์กำลังแทะเนื้อกินอยู่ นกหัวขวานบินผ่านมาพบเข้า ต้องการทดสอบน้ำใจราชสีห์ดู จึงบินไปเกาะบนกิ่งไม้ พลางร้องถามว่า ข้าได้ช่วยเอากระดูกที่ติดคอท่านออก ท่านจะตอบแทนอะไรข้า ราชสีห์ตอบกลับว่า แค่เจ้ายังรอดชีวิตอยู่ได้ นั่นก็ถือเป็นการตอบแทนแล้ว นกหัวขวานโพธิสัตว์ฟังอย่างนี้แล้ว ก็ทราบทันทีว่า ราชสีห์เป็นสัตว์อกตัญญู จึงได้กล่าวกับราชสีห์ว่า คนที่ไม่รู้คุณที่เขาทำ คนที่ไม่เคยทำคุณให้ใคร และคนที่ไม่เคยตอบแทนคุณ ความกตัญญูไม่มีในผู้ใด การคบหากับผู้นั้น ย่อมป่วยการเปล่า ครั้นกล่าวดังนี้แล้ว นกโพธิสัตว์ก็บินไปจากที่นั้น พระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้ว ทรงสรุปว่า ราชสีห์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัต ส่วนสกุณโพธิสัตว์ก็คือพระองค์เอง